สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกฤพนัทชาศรีชื่อเล่นชื่อน้องจันเจ้าค่ะ วันนี้จะมาแกะของเล่นใหม่เป็นของซิวเนียนเป็นเซตบ้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ จะมาแกะกันเลยนะคะ แกะ เป็นเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยก็ จะมาแกะอันนี้กันเลยนะคะ เอานี้ลงไปก่อน แค่ก็จะมาแกะ แกะ แกะ แล้วก็กลับมาดูกันต่อนะคะ ที่เราแกะเสร็จนะคะ เราก็จะมาดูตัวก่อนนะคะ ชื่อว่าอะไร อันนี้ชื่อว่าจอนนะคะ อันนี้ชื่อว่ากิฟซี่นะคะ ส่วนนี้ชื่อว่าแนนนี่นะคะ เราก็จะไปดูเตียงนอนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมอนข้างนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าห่มกับผ้าปู นะคะ เราก็จะเอามาวางเหมือนเดิมไว้เดี๋ยวค่อย อันนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ อันนี้เป็นเก้าอี้ มีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ แล้วก็มีแก้วประมาณสี่ใบนะคะ อันนี้เป็น เป็นแจกันนะคะ เอาไว้ตั้งนะคะ โอเค แล้วก็จะมาจัดกันเลยนะคะ อุ้ย โอเค แล้วก็จะเอาพวกนี้ลงก่อนนะคะ
ต้องรอ
โอเค แล้วก็จะมาจัดกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเอาบันไดนะคะ ต่อลงไปนะคะ โอเค พอต่อเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ จะเอาเตียงนอนไว้ตรงนี้ นะคะ แล้วก็ เอา ผ้าห่มวาง วางลงไปนะคะ ตัด นี่แล้วก็เอาหมอน วางลงไป มันมีสามตัวแต่ให้มาเตียงนอนเตียงเดียวนะคะ ก็ต่อไปโต๊ะกินข้าวโต๊ะกินข้าวเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า นี้เอาเป็นเก้าอี้นั่ง สองแถว แล้วก็เอาเก้าอี้วางไว้อีกตัวนะคะ แล้วก็เอาแก้วน้ำวางไปให้หมด โอเคเราก็จัดเสร็จแล้วนะ แล้วก็จะเอาตัววางไว้เลย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ต่อไปเล่นละคร